Wastelands through the highways, and on and on we'll go. And on and on we'll go.
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม PUBG mobile เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมาในแพท 3.0 นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมก็สามารถไปอัปเดตกันได้นะครับผมถ้างั้นจะเล่นกับเพื่อนๆไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เพื่อนอาจจะอัปเดตกัน หมดแล้วนะครับผม ก็แพทนี้ก็อาจจะมีอีเวนต์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมซึ่งผมเองก็ได้ลองเล่นดูสักเกม 2 เกมแล้วนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาอัปเดตโค้ดให้เพื่อนๆนะครับผมเป็นโค้ดแพทใหม่ 3.0 นะครับผมแล้วก็โค้ดปุ่มด้วยนะครับผมก็ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ซึ่งผมเห็นนะครับผมที่ทางหลังบ้าน YouTube นะครับผมเห็นเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับผมที่ ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับผมซึ่งเข้ามาดูคลิปนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผมช่องผมจะ ใกล้ถึง 10,000 Subscribe แล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมเราไปดูในสนามฝึกซ้อมกันเลยครับ ก็ผมจะมีอัปเดตนิดนึงนะครับผมสำหรับความไวนะครับผม เราไปดูในส่วนความไวนะ จะเป็นตรงนี้นะครับผมปกติ เขาเรียกว่าอะไรอะตรงนี้นะครับผม เนี่ย TPP แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งนะครับผม ผมจะเพิ่มเป็น 300 นะครับผม จากปกติแล้วผมน่าจะจำไม่ผิดอยู่สักประมาณ 280 นะครับผม นะตรงนี้ ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับผมด้านบน แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับผม ตรงนี้ประมาณนี้ ส่วนอื่นๆก็ปรับนิดนิดหน่อยนะครับผมแต่บางสโคปไม่ได้ปรับเลยนะครับผม ก็ลองมายิงกันดูนะครับผมว่าจะ นิ่งเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่านิ่งกว่าเดิมนะอันนี้ก็ เพื่อนๆลอง นำไปใช้ดูได้นะครับผม หรือว่าเพื่อนๆนำไปเป็น แนวทางได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เริ่มยิงให้ดูเลยนะครับผม นี่เป็นคูณ6ปรับ3นะครับผม อันนี้เป็นคูณ6ปรับคูณ6ไปเลยนะครับ ประมาณนี้คูณ6ผมไม่ค่อยได้ ปรับใช้นะครับผมจะเป็นปรับแบบใช้เป็น ความไวของคูณ3นะครับผมก็ประมาณนี้ และอีกอย่างนะครับผมโค้ดปุ่มนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เป็นโค้ดปุ่ม4นิ้วนะครับผม ประมาณนี้เลยครับผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้นะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วก็ผมจะ ทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าคนไหนที่คัดลอกไม่ได้นะครับผมหรือว่าใส่ไม่ได้จริงๆนะครับผม ให้เพื่อนทักไปยังเพจ Facebook ของผมนะครับผมชื่อเดียวกันกับตัว YouTube เลยนะครับผม Aps Game นะครับผมเข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อ๋อแล้วก็อย่างนะครับผมสำหรับเพื่อนที่ถามเข้ามานะครับผม บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมแต่ว่าผมเคยทำคลิปสอนแล้วนะครับผมเรื่องการ ใส่โค้ดนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนไปคร่าวๆเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆจะใส่โค้ดปุ่มนะให้เพื่อนๆมาที่ ปุ่มแบบกำหนดเองนะครับผมแล้วก็เลือก ปุ่มที่เพื่อนๆใช้นะครับผม แล้วก็กดเข้ามามันจะมีคำว่าแผน1นะครับผม แล้วกดเข้าไปครับ แล้วด้านล่างนะครับมันจะมีคำว่ากรุณาใส่โค้ดแชร์19หลักนะครับผมให้เพื่อนๆนำโค้ดมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ กด ค้นหาตรงนี้นะครับผมเนี่ย โอเคนะ ก็คือใส่ โค้ดแผนที่เพื่อนๆคัดลอกมานะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆคัดลอกแผนที่2มานะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้แผนที่1อยู่มันใส่ไม่ได้นะครับผมมันจะล้มเหลวนะ ก็คือถ้าเพื่อนๆคัดลอกแผนที่1มาก็ต้องใส่แผนที่1อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะประมาณนี้ไม่งงนะครับผม ส่วนความไวนะครับผม ให้เราไปที่ความไวนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ป่ะไอ เนี่ยแว่นขยายตรงเนี้ยครับผม ไม่ยากนะครับผมแว่นขยายแล้วก็ใส่โค้ดเหมือนกันนะครับผม ก็เลือก นำโค้ดที่เพื่อนๆคัดลอกมานะครับผม หรือไปแชร์จากเพื่อนๆคนอื่นมาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ กด เลือกตัวอย่างนะครับผมอะไรประมาณนี้แล้วก็มันจะขึ้นรูปของ โค้ดของ ตัวอย่างของความไวของเพื่อนๆที่ คัดลอกมานะอะไรประมาณนี้ โอเค ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตโค้ดให้เพื่อนๆนะครับผมแพทใหม่ 3.0 นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้โค้ดนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมหรือว่าทักไปยังเพจนะครับผมถ้าคัดลอกไม่ได้นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ช่องผมก็ใกล้จะถึง 10,000 Subscribe แล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะครับก็ฝากด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ